สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องที่มีผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อชีวิตประจำวัน และเศรษฐกิจของเราทุกคน นั่นคือเงินเฟ้อ หรือภาวะที่ราคาสินค้าและบริการต่างๆ เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ จนส่งผลกระทบทั้งกับผู้บริโภค และระบบเศรษฐกิจโดยรวม หนังสือเล่มนี้ชื่อว่าเงินเฟ้อคือคดีอาญา เขียนโดยดรวิชิตสายเกล้า ที่ต้องการสื่อว่าเงินเฟ้อไม่ใช่แค่ปรากฏการณ์ธรรมดา แต่คือคดีอาญาที่สร้างความเสียหายหนักหน่วงต่อสังคมและประชาชน เงินเฟ้อคือภาวะที่ราคาสินค้าและบริการในระบบเศรษฐกิจเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้เงินที่เราถืออยู่มีค่าน้อยลง กล่าวง่ายๆ คือ ของที่เคยซื้อได้ในราคาเท่าเดิม กลับต้องจ่ายเงินมากขึ้นเรื่อยๆ ผลของเงินเฟ้อคือกำลังซื้อของเงินลดลง หมายความว่าเงินจำนวนเท่าเดิม ซื้อของได้น้อยลง เช่น ถ้าก่อนหน้านี้เงิน ร้อย บาท ซื้อขนมได้ สิบ ชิ้น แต่ถ้าเกิดเงินเฟ้อขึ้น ราคาขนมเพิ่มขึ้นอาจซื้อได้แค่ แปด ชิ้นแทน เงินเฟ้อเกิดได้จากหลายสาเหตุ เช่น ความต้องการสินค้ามากกว่าของที่มีอยู่ ต้นทุนการผลิตเพิ่มขึ้น การพิมพ์เงินมากเกินไป และปัจจัยภายนอก เช่น ภัยธรรมชาติ หรือปัญหาการขนส่ง ในระดับที่เหมาะสม เงินเฟ้อสามารถช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้ขยายตัว แต่ถ้าเงินเฟ้อสูงเกินไป จะทำให้เศรษฐกิจเกิดปัญหา และส่งผลเสียต่อประชาชน โดยเฉพาะคนที่มีรายได้น้อย สาเหตุของเงินเฟ้อ หนึ่ง. เงินเฟ้อแบบอุปสงค์มากกว่าอุปทาน Demand Pull Inflation เกิดขึ้นเมื่อความต้องการซื้อสินค้าและบริการในเศรษฐกิจมากกว่าปริมาณสินค้าที่มีอยู่ คนอยากซื้อเยอะเกินไป ของไม่พอขาย ราคาสินค้าก็เลยปรับตัวสูงขึ้นตาม ตัวอย่างเช่น เวลาเศรษฐกิจดี ผู้คนมีรายได้สูงขึ้น ก็จะซื้อของเพิ่มขึ้นมากกว่าที่ธุรกิจผลิตได้ สอง. เงินเฟ้อแบบต้นทุนเพิ่ม cost push inflation เกิดจากต้นทุนการผลิตสินค้าหรือบริการสูงขึ้น เช่น ราคาวัตถุดิบ เช่นน้ำมัน หรือวัตถุดิบอื่น ๆ เพิ่มขึ้น ค่าแรงงานสูงขึ้น ภาษีหรือค่าธรรมเนียมเพิ่ม เมื่อต้นทุนเพิ่ม ธุรกิจต้องขึ้นราคาขายสินค้าและบริการเพื่อลดผลกระทบ สาม. เงินเฟ้อจากการพิมพ์เงินมากเกินไป monetary inflation เกิดจากการที่รัฐบาลหรือธนาคารกลาง ปล่อยเงินเข้าสู่ระบบมากเกินไป โดยไม่มีสินค้าหรือบริการเพิ่มขึ้นเท่ากับเงินที่เพิ่ม เงินที่มากขึ้นในระบบทำให้มูลค่าเงินลดลง ส่งผลให้ราคาสินค้าปรับตัวขึ้นตามเงินที่หมุนเวียนในตลาด สี่. เงินเฟ้อจากปัจจัยภายนอก supply shock เกิดจากเหตุการณ์ภายนอกที่กระทบต่อการผลิตและการจัดส่งสินค้า เช่น ภัยธรรมชาติ สงคราม การหยุดชะงักของ supply chain ทำให้สินค้าขาดแคลน ราคาก็เลยสูงขึ้น
สาเหตุของเงินเฟ้อ หนึ่ง. เงินเฟ้อแบบอุปสงค์มากกว่าอุปทาน หรือ demand pull inflation เกิดขึ้นเมื่อความต้องการซื้อสินค้าและบริการในเศรษฐกิจ มากกว่าปริมาณสินค้าที่มีอยู่ คนอยากซื้อเยอะเกินไป ของไม่พอขาย ราคาสินค้าก็เลยปรับตัวสูงขึ้นตาม ตัวอย่างเช่น เวลาเศรษฐกิจดี ผู้คนมีรายได้สูงขึ้น ก็จะซื้อของเพิ่มขึ้นมากกว่าที่ธุรกิจผลิตได้ สอง. เงินเฟ้อแบบต้นทุนเพิ่ม หรือ cost push inflation เกิดจากต้นทุนการผลิตสินค้าหรือบริการสูงขึ้น เช่น ราคาวัตถุดิบ เช่น น้ำมัน หรือวัตถุดิบอื่น ๆ เพิ่มขึ้น ค่าแรงงานสูงขึ้น ภาษีหรือค่าธรรมเนียมเพิ่มขึ้น เมื่อต้นทุนเพิ่ม ธุรกิจต้องขึ้นราคาขายสินค้าและบริการเพื่อลดผลกระทบ สาม. เงินเฟ้อจากการพิมพ์เงินมากเกินไป หรือ monetary inflation เกิดจากการที่รัฐบาลหรือธนาคารกลางปล่อยเงินเข้าสู่ระบบมากเกินไป โดยไม่มีสินค้าหรือบริการเพิ่มขึ้นเท่ากับเงินที่เพิ่ม เงินที่มากขึ้นในระบบทำให้มูลค่าเงินลดลง ส่งผลให้ราคาสินค้าปรับตัวขึ้นตามเงินที่หมุนเวียนในตลาด สี่. เงินเฟ้อจากปัจจัยภายนอก หรือ supply shock เกิดจากเหตุการณ์ภายนอกที่กระทบต่อการผลิตและการจัดส่งสินค้า เช่น ภัยธรรมชาติ สงคราม การหยุดชะงักของ supply chain ทำให้สินค้าขาดแคลน ราคาก็เลยสูงขึ้น
คำว่าเงินเฟ้อคือคดีอาญา ถูกใช้ในหนังสือเล่มนี้เพื่อสื่อความหมายที่แรงและชัดเจนว่าทำไมเงินเฟ้อจึงเหมือนคดีอาญา เงินเฟ้อเป็นความผิดร้ายแรงที่ทำร้ายประชาชน เหมือนกับคดีอาญาที่ส่งผลเสียต่อผู้บริสุทธิ์ เงินเฟ้อทำให้ชีวิตคนธรรมดาลำบากขึ้น เพราะค่าครองชีพสูงขึ้น เงินที่มีค่าน้อยลง เป็นผลจากความผิดพลาดหรือการละเลยของผู้มีอำนาจ การบริหารจัดการเศรษฐกิจและนโยบายการเงินที่ผิดพลาด เหมือนกับผู้ต้องหาในคดีที่ก่อให้เกิดความเสียหาย การพิมพ์เงินเกินความจำเป็น หรือการควบคุมนโยบายไม่ดีทำให้เกิดเงินเฟ้อที่รุนแรง เงินเฟ้อทำลายความเป็นธรรมในสังคม เหมือนกับคดีอาญาที่ทำลายกฎเกณฑ์และความยุติธรรม คนรวยหรือมีทรัพย์สินมักจะรอดพ้นผลกระทบ ในขณะที่คนจนและผู้ที่มีรายได้น้อยได้รับผลกระทบรุนแรงกว่า เป็นปัญหาที่ควรถูกสอบสวนและลงโทษอย่างจริงจัง เหมือนกับคดีอาญาที่ต้องมีการตรวจสอบและแก้ไข รัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องรับผิดชอบและจัดการกับเงินเฟ้ออย่างเด็ดขาด แนวทางแก้ไขเงินเฟ้อ หนึ่ง การบริหารนโยบายการเงินอย่างเข้มงวด ธนาคารกลางควรควบคุมการพิมพ์เงินไม่ให้เกินความจำเป็น ใช้นโยบายดอกเบี้ยเพื่อควบคุมปริมาณเงินในระบบ เช่น การขึ้นดอกเบี้ยเพื่อลดการกู้ยืมและการใช้จ่ายเกินตัว ควบคุมการหมุนเวียนของเงินในระบบให้สมดุลกับการผลิตสินค้าและบริการจริง การบริหารนโยบายการคลังอย่างมีประสิทธิภาพ รัฐบาลควรจัดสรรงบประมาณอย่างรอบคอบ ไม่ใช้จ่ายเกินตัวจนเกิดภาระหนี้สูง เน้นการลงทุนในโครงการที่เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตและกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างยั่งยืน ลดการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นและควบคุมการก่อหนี้สาธารณะ ส่งเสริมการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต สนับสนุนการพัฒนานวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อเพิ่มผลผลิต ลดต้นทุนการผลิต เช่นการปรับปรุงระบบขนส่งและ supply chain ส่งเสริมการแข่งขันในตลาดเพื่อควบคุมราคาไม่ให้สูงเกินไป สร้างความโปร่งใสและความรับผิดชอบของหน่วยงานรัฐ ให้ข้อมูลเกี่ยวกับสถานการณ์เศรษฐกิจอย่างเปิดเผยและถูกต้อง ตรวจสอบและควบคุมนโยบายเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง ป้องกันการทุจริตและการบริหารจัดการที่ผิดพลาด ห้า การสร้างระบบสวัสดิการและช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง จัดตั้งกองทุนช่วยเหลือหรือโครงการสวัสดิการสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบรุนแรงจากเงินเฟ้อ ส่งเสริมการสร้างรายได้เสริมและการฝึกอบรมทักษะให้กับคนจนและกลุ่มเปราะบาง ปรับโครงสร้างรายได้และสวัสดิการให้เหมาะสมกับภาวะเศรษฐกิจ เงินเฟ้อไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลขในเศรษฐกิจ แต่เป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตจริงของทุกคน โดยเฉพาะกลุ่มคนรายได้น้อยที่ได้รับผลกระทบรุนแรงที่สุด การเกิดเงินเฟ้อเกิดจากหลายสาเหตุ เช่น ความต้องการสินค้ามากกว่าของที่มี ต้นทุนการผลิตสูงขึ้น หรือการพิมพ์เงินมากเกินไป ซึ่งล้วนแต่ทำให้ราคาสินค้าและบริการสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เงินเฟ้อเปรียบเสมือนคดีอาญา เพราะเป็นปัญหาที่เกิดจากความผิดพลาดในการบริหารนโยบายการเงินและเศรษฐกิจ ซึ่งทำลายความเป็นธรรมและสร้างความเสียหายต่อสังคมอย่างหนัก การแก้ไขเงินเฟ้อจำเป็นต้องมีนโยบายการเงินและการคลังที่เข้มงวด พร้อมกับส่งเสริมการผลิต และช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง เพื่อสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจ และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น